ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่นล่ะ
แก้ว
นี่ นี่ไส้นี่พอดีเลยนี่ ร่วมคอนเทนต์นี่
เจอกันผมรู้คิดเลยเว้ย
นี่สองคนนี้ครับ มีอะไรก็โทรถามสองคนนี้เลย
บ้า ใส่ปลามันตายเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ครับ สวัสดีหลังเลิกงานครับ วันนี้วันศุกร์
ครับ
ครับศุกร์ที่ 30 ครับ สิ้นเดือนครับ พรุ่งนี้วันที่ 1 หยุดครับ วันนี้ก็เลยมีแผนหลังเลิกงาน หาปลาอีดครับ เป็นปลาหลดที่ปลาหลดเกาหลีครับ
หลดเกาหลี
ครับ
ไทยเรียกบ้านเราก็เรียกปลา
คล้ายๆ ปลาอะไร
ฮักกล้วย ปลาฮักกล้วย ปลาหมู
อ๋อ ปลา
ปลาฮักกล้วย ปลาหมู ปลาอีดครับ
เดี๋ยวเราไปดูครับปลาอีด พรุ่งนี้จะมีแผนไป
ตกปลา
เอาปลาอีดไปตกปลาเบสครับ
ปลาใหญ่ครับ
ปลาล่าเนื้อครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหลังบ้านนี่ครับ เราจะพามาท่านผู้ชมมาหาปลาอีดกันครับ ไปครับ มากับนายพรานสองเหมือนเดิมครับ นี่ครับนายพรานสอง
อาหารสัตว์บกและสัตว์น้ำครับ กินได้หมด
<laughs> ได้หมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาปลาอีดกัน ไปครับ ให้ดูบรรยากาศสองข้างหลังบ้านครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างหลังบ้านพักครับ นี่ข้างหลังนี่ก็ฟานเต็มเลยครับ วันก่อนก็วิ่งออกไปสองสามตัว
ฟานแล้วก็กวาง นี่มีฟองด้วยนะ
นี่ข้างหน้าก็ตัวหนึ่งครับ ข้างหน้านี้เป็นลิงแสม <laughs> ไม่ใช่ลิงแสม เฮ้ย ลิงแสมหรือลิงกัง เนี่ยครับ ทำเลมัน ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่ก็ยังไม่เยอะครับ ช่วงนี้จะเป็นทางน้ำไหลครับ เมื่อวานนี้หากันตรงนี้กันครับ หากันสองสามคน เดี๋ยวเราจะหาปลาอีดครับ เดี๋ยวเราจะดูหน้าตาปลาอีดว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวน้องใหม่ น้ำแห้งแล้วครับ ได้อีกแล้ว
ผมคือบ่เห็น
นี่
เห็นแต่หวกนี่
<laughs> นี่ครับ
โอ้ แมงหนังครับ
แมงหนังครับ
บ่มี
เฮ้ย สาวเวียดนามให้แล้ว นี่ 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 เห็นไหม นี่ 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 นี่อีกตัว ท่านผู้ชม นี่
ผมทำไมไม่เจอ ทำไมผมไม่เจอ บ่พออีกที ผมขอก็บ่พอ
นี่ได้แล้วครับ นี่ปลาอีดครับ ไซส์กำลังสวยเลยตอนนี้ครับ เดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้ครับว่าจะได้ปลาเบสใหญ่ไหม แต่ที่ดูนี่เหยื่อเราพร้อมแล้ว นี่ครับ เหยื่อปลาอีดไปวันนี้เดี๋ยวเราไปตกเบ็ดกัน โชคไป เตรียมไป
ครับเดี๋ยวรอสองพี่
ไป นี่ครับเหยื่อ ไปของพร้อมครับ อากาศเป็นยังไงบ้าง
ได้
ได้อยู่โอ้โหแต่รองเท้าผมคือไปส่งนี่แหละ ดูรองเท้าผม รองเท้าไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าทำงาน ไปครับ ในเหยื่อ วันนี้ ทีมงาน3คนครับ โอ้พี่ต้อง เจ้า มาเอา ไป ไปครับ งานครับ หยุดพักผ่อนเราก็ออก หาล่าปลาเบสครับทริปนี้ล่าปลาเบสครับไปดูว่าจะได้กี่ตัว ไปเลย
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever?
And if I let you go.
ถึงแล้วครับ
คนไม่มีด้วย
ฟ้าเปิด
โอ้
เปิดแค่1 ชั่วโมง
คนไม่มี
<laughs> เกาหลีเกาหลี
มีแมวด้วย
อ้าวแล้วครับถึงแล้ว อึ๊บ ตรงไหนใช่ ฝั่งนู้นมีคนจองแล้วฝั่งนู้นคงไม่ได้แล้ว เอาหมายฝั่งนี้ละ ฝั่งนี้ละฝั่งนี้ละ ดูแล้วครับนี่หมายเดิมครับตอนนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้ เที่ยงกับอีกโอ้บ่ายหนึ่งแล้วครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสัก10 กว่าองศา ไปครับ เบ็ดพร้อม คนพร้อมพร้อมไหมชก
ครับครับ
พร้อมพร้อมไหมเอ
พร้อม เหยื่อพร้อม
เหยื่อพร้อมครับ นู่นแมวก็พร้อมครับ <laughs> ไปครับ
เดี๋ยวเบ็ดยังไม่พร้อมเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวแต่งเบ็ดกันครับ ไหนได้เบ็ดไหนใช้เบ็ดเบอร์อะไร เบอร์12
ครับ
เบอร์ใหญ่สุด
เบอร์สุดนี่
นี่ตัวเบ็ดครับ เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์นี้ครับ เบอร์12นี่ เบอร์12นี่ครับใหญ่สุดเลย ปลาเบ็ด แล้วก็จะใช้ตะกั่วเบอร์ตะกั่วนี้ครับ ลูกใหญ่เลย เยอะ ส่วนผมนี่ใช้ตัวนี้ ทุ่นไม่มีน่าจะ <laughs> ใช้ฟองน้ำแทน เดี๋ยวลองใช้ฟองน้ำแทนครับ ไปครับตอนนี้เบ็ดก็พร้อมแล้ว นี่ครับ <coughs> เบ็ดพร้อมแล้ว แต่ท้องฟ้าก็ ดำเลยครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่าไปเสี่ยงกันไปครับ ไปครับ เดี๋ยว ได้เวลาลงละ จะหมายนี้ครับ ตอนนี้ข้างนอกก็ฝนตกครับ วิ่งหนีฝนแทบไม่ทัน ปลาก็กำลังกินเบ็ดครับให้ดูสภาพตอนนี้หนีมาอยู่ในเฮาส์ ข้างๆนะครับ หนีมาอยู่ดีว่ายังมีที่ กันฝนอยู่ ครับปลาก็กำลังกินครับ นี่เปียกกัน มันลูกหมาเลยครับ ปลาก็กำลังกินเบ็ดนี่ ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวยังไม่ใหญ่ ครับ นี่เอา work ครับเหยื่อปลาอีทนี่ นี่ก็บ่าย 1:30ครับ เข้ามาอยู่ใน house นี่ พริกเขาครับ ต้นใหญ่เลย
ที่เกาหลี
ที่เกาหลีครับ
ที่ไม่เกิด
ดูครับใน house ครับความสูงก็อยู่ประมาณสัก2-3 เมตรครับ3 เมตรกว่า
เนี่ยรถไถนาเกาหลี
ดูผักเขาครับไหน
นี่ไง
นี่ไงรถพรวนดินนี่ <laughs> รถตีดินครับนี่ กำลังเหมาะเลยครับ
มีสามเกียร์เลย
วิ่งพรวนดินในเฮานี่ครับนี่
สตาร์ทมือเด้อนี่
สตาร์ทมือติ เครื่องของ
เกียร์ยังดี
เครื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วครับ
เครื่องของเกาหลี
นี่ได้สตาร์ทครับ
นี่ได้
เดี๋ยวรอชมใหม่ครับ เดี๋ยวไปต่อครับ นู่นเออยู่ฝั่งนู้น ครับ ตาโชคอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็น่าจะ ฝนตอนนี้ท้องฟ้าสว่างแล้วนะครับ ท้องฟ้าเปิดแล้ว พยากรณ์อากาศบอกว่าตั้งแต่บ่าย 2นี่แหละครับ น่าจะฟ้าเปิดไปตลอดแต่พระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นนะครับ รอดูครับว่าจะได้กี่แต้มวันนี้ นี่เหยื่อเราทำงานแล้วครับนี่ใหญ่เลยไซส์น่าจะโลถึงโลไหม
ลืมไปได้ไงตัวนี้น่ะ
<laughs> นี่เอาแล้วครับ <laughs> แก้วอันนี้แต่เอได้ครับอันนี้ผมได้แต่โชคยัง <laughs> โอเคโอเคเจ้าวันนี้เหยื่อเราครับปลาเบสแจ๋วเลย นี่เหยื่อปลาเบสครับใครยังไม่เคยเห็นปลาเบส เป็นอาหารของปลา ไออันนี้ปลาอีทครับนี่ เป็นอาหารของปลาเบสอย่างดีเลยหมานครับหมาน รอบนี้ อ่ะต่อ นี่ ติดแล้วครับได้อีกแล้วแต้มนี้ ปลาเบสครับ <coughs> นี่วิ่งเข้าร่มรอบสองแล้วครับ <laughs> น่าจะตกอีกทั้งวัน <laughs> นี่ดูปลาครับ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด5 แต้ม5 แต้มใช่ไหมเอ <laughs> ผมได้4ครับเอได้1คนนี้ยังไม่ได้ครับ
ได้เหรอ
<laughs> ยังเป็นศูนย์ครับยังเป็นศูนย์
แบ่งผมด้วยดิ
สงสัยจะไม่ได้กินปลาเขานะครับ สงสัยจะได้กินไข่ นี่แต้มใหญ่ นะครับปลาเบส
เนี่ยชมรมคนตกปลาในเกาหลี
ครับ มาร่วมขบวนการ
มาแล้วครับเซียน
มาดูว่าจะได้กินไข่หรือจะได้กิน
นั่น แบบ
เอาถั่ว
โอ้งดิ
ใครยังไม่ได้เนี่ย
โอ้ย
เซียนใหญ่มาแล้ว
ไม่กล้าว่าวะ
เซียนใหญ่มาแล้วนะครับไม่ใช่เซียน
ใครยังตีไข่ไปแตกเนี่ย
น่ะ อยู่หม่องเก่าละเอ๊ะน่ะ ไปงาน
ถึงแล้วครับ ไปบ่ออีกที่ เดี๋ยวจะให้ อาจารย์เอลงสำรวจก่อน ตามด้วย คนที่ยังไม่มีแต้ม นี่ครับปลาเบสวันนี้ผลงาน ตัวเล็ก5ตัวตัวใหญ่1ตัว อันนี้ไซส์โลครับ นี่เป็นเหยื่อปลาอีทครับที่เราหา อาจารย์เตรียมลงไปแล้ว คอยดูครับ หมายนี้จะได้หรือเปล่า ตอนนี้ 4 โมงอีก 2 นาทีครับ 4 โมงเย็น
Wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And